มันจะภาวนาและพิจารณาจิตจะตั้งอยู่เฉยๆก็ตามให้เป็นความสุขไม่ข้องแวะกับความรักความโลภความโกรธความหลงจิตมีอยู่ในความสุขมันจะเป็นฌานอะไรก็ช่างเพราะการเจริญพระกรรมฐานเขาต้องการอย่างเดียวคือจิตเป็นสุขจิตไม่ยุ่งกับความรักในเพศจิตไม่ยุ่งกับความโลภในทรัพย์สินจิตไม่ยุ่งกับความโกรธความพยาบาทจิตไม่ยุ่งกับความหลงว่านั่นเป็นเรานี่เป็นของเราตอนนี้ไม่ต้องว่าถึงฌานจงจำไว้ว่าการขึ้นไปนั้นมันเป็นฌานสี่เมื่อจิตเราเข้าถึงจุดสูงสุดที่อันดับพระนิพพานขึ้นไปที่นั่นเต็มอารมณ์พอกลับลงมาแล้วจิตมันจะตั้งอยู่ในอารมณ์ที่พอดีของมันคำว่าพอดีของมันบางทีก็เป็นอุปจารสมาธิหรือว่าปฐมฌานเพราะจิตต้องการใคร่ครวญพิจารณาขันธ์ห้าบางทีจิตก็ตั้งอยู่ในฌานที่สองที่สามที่สี่ตามอัธยาศัย